พวกมันมาโลกโกกากเอากะบ่า ไปตำอย่างมาล้ำมาเหลือ บ่ใจ้ภัตตาคารตี้ไหน
ตี้แปลงเออ
เฮ้ย บ่เกี่ยวกับผม ลุงชัย บ่เกี่ยวกับผม
ไป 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 เด็ดผักขี้หูด
เดี๋ยวขอผ่อกำเดียว ผมจะผ่อขึ้นมา
โอ้ มันสะเด็นเข้าต๋านี่ หารำคาญจริงนะ
แกล้งบ่ได้เนาะ มันจะสะเด็นเตะนี่ แกล้งบ่ได้ เอาคอนเทนต์บ่ได้
คอนเทนต์ ห้าอย่าง
เอาก้อยก่อน
อ่ะ แสบต๋ายกตกอ่ะ เอาหิ้งต๋ำ ต๋ำ ต๋ำ ให้ไปล้างหน้าก่อน
โอ้ บ่เอา บ่เอา มาตำ ผมมาตำ
ให้ไปล้างหน้าก่อน
เอา
ห้าแสบต๋าเนี่ย
มาตำ ใช่มาตำ
ห้าแสบต๋าเนี่ย
ใช่มันปลอมบ่ได้นั่นแหละ ว่าแบบ แกงป่ะ นี่ป่ะ แกงผักขี้หูด ต้องมาใส่ก่อนเลย
ยิ่งกว่าครับดีๆ กับไอ้แสน
บ่ได้ถาม มันลืมซื้ออย่างพ่อมันเลยเนี่ย แกงผักขี้หูดใส่อย่างไรล่ะ
ใส่จิ้นควายก็บ่า
ใส่ไป ใส่จิ้นควายอ่ะ
เออ
อ้าว เราต้องไปซื้อจิ้นควาย
พูด
เอาซื้อจิ้นควาย
เออ
ซื้อควายได้ปะ
เอา
ซื้อควายเท่าไหร่ ผมถามนะ
จิ้นควายตี้เปิ้นขายนะกะบ่า นี่อย่ามาง่าว
มาซื้อเท่าไหร่ ซื้อเท่าไหร่ จิ้นควายนะ ซื้อเท่าไหร่จิ้นควาย
จิ้นควายลำ อย่างเหี่ยวไก่ใส่อ่ะ
เฮ้ย ซื้อเท่าไหร่
ตี้อู้มาดังๆ อะ ห้ามบ่ได้ยิน
จะใส่เท่าไหร่จิ้นควายน่ะ
ใส่ผักขี้หูด ฮู้จักก่อ
สรุปซื้อจิ้นควาย
เออ
พอแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้ โอ้ ไอ้ลงอะ พวก
ฮะ หายไปมาปลูกกลางถนนฮะ
ไอ้บ้า เนี่ย ไอ้เสม ว่าแต่ว่าดีนะ ตี้มานั่งรอหา เดี๋ยวหาไปซื้อคนเดียว
เอา เอา เอาเถอะ
เออ ไป ตี้มานั่งรอหา ไปดังไฟ
ว่ามันได้อย่าง ดอกไม้มันปลูกข้างตาง ไปเชือกเอามาปลูกกลางถนนอ่ะ โอ้
คิงว่าแต่ว่าดี คิงไปนั่ง เดี๋ยวหาไปซื้อจิ้นควายคนเดียว
ลุงชัย เชื่อผม ผมไปแบบไหนเบาๆ มา กรุงเทพฯ ผมขับมาหมด
โอ้ ห้ามมาสอนจริงครับ กลัว
พอแล้ว ไปเถอะ
โอ้ โอ้ ห้ามเอาละ น่ากลัว โอ้ ห้ามเอาละ น่ากลัว
ไป ไป ไปได้ใส่จิ้นควาย ใส่จิ้นควาย ใส่จิ้นควาย ไป ไป
จิ้น จิ้น เอา เดี๋ยวห้ามซื้อคนเดียว เดี๋ยวห้ามซื้อคนเดียว
ได้ครับ ได้
รถเลย
เอาไป ได้ มาเลย มาเลย ไป ไป อ่ะ ลุงชัยครับดีกว่า ตอน
เดี๋ยวห้ามซื้อคนเดียวคิงลงเด้อ ห้ามไปคั่วคิงนะ โอ้ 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 เอาว่าละ ห้ามบอกไป เดี๋ยวห้ามซื้อคนเดียว
อะไร
โอ้ บอกไปละ
เอามาไว้ใจ๋เสมสักหน่อยเลย มาไว้ใจ๋เสมได้ยังไง มาเลย ไป กินตายได้ไง ต้มมาได้นะปะ อะจืบ ครับผม สวัสดีครับ
ครับ
มาปะกั๋นแหมแล้วนะครับ สำหรับช่วงเชฟกระทะหรูเข้าครัวโดยพ่อครัวหัวร้อนชัยลาวาและอ้ายเสมสุดหล่อเนาะ ครับผม วันนี้ผมกับลุงชัยจะมาทำเมนูอะหยังหื้อท่านผู้ชมได้ผ่อได้กอยกั๋น นี่เลยครับ เมนูแกงผักขี้หูดครับ ใส่จิ๊นควาย วัตถุดิบมีอะหยังพ่องครับ นี่เลยผักขี้หูด จิ๊นควาย พริกแต้แห้ง หอมบัว หอมเตียม ครับผม ตี้ขาดบ่ได้เลยก็คือหน่วยบะแควน บางตี้บางตางนะครับ เปิ้นอาจจะบ่ใส่กั๋น แต่สำหรับผมนะครับ ผมกิ๋นและเคยชินนะครับ ในก๋านต๋ำและเอาอ่อยหน้าครับ ก่อนตี้เฮาจะปลดลงมา เพื่อบ่เป๋นก๋านหื้อเสียเวลา เฮามาลงมือทำกั๋นเลยดีกว่าครับ ครับผม มาต๋ำเครื่องแกงผักขี้หูดกั๋นเลยดีกว่าครับ เพื่อบ่เป๋นก๋านหื้อเสียเวลา หรือว่ารอคอยเมินนะครับ หอมบัวครับ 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 หอมบัวครับ
โอ้ย ก็ใส่มันหมด
เอาต้องบอก
เออ เปิ้นตึงฮู้
สาธยายหื้อเปิ้น
เออ
หอมบัวครับ หอมบัวครับ ตี้อื่น จังหวัดอื่นฮ้องว่าหอมอะหยังครับ อ๋อ หอมบัวครับ หอมบัวครับ หอมบัวครับ
โอ้ย เนี่ย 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 นี่
แหม บ่ได้บอก
ดีแล้ว แหมรำคาญ
อ๋อ ครับผม อันนี้ก็จะเป๋นหอมบัวกับหอมเตียมนะครับ นำลงไปต๋ำ ตามด้วยพริกแต้แห้ง หรือว่าพริกขี้หนูแห้งครับ ใส่ลงไปครับ
เออ
นำลงไปต๋ำเลยครับผม ต๋ำเสร็จตักขึ้นมาเลยครับ
มันยังบ่เรียกแต๊ โอ้ย ถ้าว่าแต่ว่าดีนะ คิงไปต้มน้ำ คิงไปเด็ดผักขี้หูด ไป
ต้มน้ำอาบอะ
ต้มน้ำ ต้มผักขี้หูด ไปเด็ดผักขี้หูด ไป
ไปอาบน้ำเพื่อผักขี้หูด
ไปเด็ดผักขี้หูด คิงแค่โดนแก๋งโคกก่อน ไอ้เสม
เอาไปได้มากไหนนะบ่าว
มันมาเรียกเนี่ย มันมาเรียกเนี่ย เฮ้ย ไปเด็ดผักขี้หูด ไป ไปกับตีนะ ไป
อู้ม่วน อู้กั๋นม่วนๆ อยู่อะ ลุงชัยต้องอู้ผมม่วนๆ เพราะว่าผมเนี่ย อู้กับลุงชัยม่วน ผมอู้กับคุณม่วน แล้วคุณอู้เนี่ย ตี้เขาอู้กั๋นบ่ดาย บอกขึ้นบ่ดายเน่อ อ่ะ ค่อยตัก
ก็ห้าม ห้ามอู้คิงกะตีนะ ห้ามว่ามันมาเลือกเนี่ย ไปเด็ดผักขี้หูดแหละ นี่หยังมาเง่า
แล้วมีไหนผักขี้หูดเนี่ย
ตาที่มันมีหม้อนะ กินพ่อในตู้เย็นนะ นี่เหรอ
ตู้เย็นมี ในตู้เย็นมี ใผปลูกไว้หั้น ลุงชัยปลูกผักขี้หูดไว้ในตู้เย็นหั้นกะ ว่าผมถามกันเนาะ ปลูกไว้ในหั้นกะ
ห้ามบ่ได้ปลูก
เอ้า
ห้ามไปแจ้ไว้หั้น เง่า
นึกว่าปลูกไว้ในหั้นอีก
ห้ามไปปลูกกับป้ออย่างหั้น
เอาละพอ เอาละพอ มา
ได้เด้อ
มันเป๋นก๋านเสียเวลานะ บอกมันมาโลกกุกกักเอากะบ่า ไปต๋ำอย่างมาล้ำมาเหลือ ไปจะภัตตาคารตี้ไหน ทิ้งแปลงขาเลย เฮ้ย บ่เกี่ยวกับผมเนอะ ลุงชัย บ่เกี่ยว
ไป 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 เด็ดผักขี้หูด
เดี๋ยวก่อน ขอผ่อครับ เดี๋ยวผมจะผ่อขึ้นไปนะ
โอ้ มันสะเด็นเข้าต๋านี่ น่ารำคาญจริงนะ
เก้งบ่ได้เนาะ มันจะสะเด็นเตะนี่ เก้งบ่ได้ เอาคอนเทนต์บ่ได้
คอนเทนต์ห้าอย่าง
เอาคอยก่อน
ผมนะ แต่ปลาโยกอะ เอาทิ้งต๋ามตักนะ ไปล้างหน้าก่อน
บ่เอา บ่เอา มาตำ ผมมาตำ
ไปล้างหน้าก่อน
เอา
แต่เนี่ย
มาตำ ใครมาตำ
ห้าแสบต๋าเนี่ย
ใช่มันปลอมมาได้นั่นแหละ ไป ไปผ่อครับ มันตวยมา ไปผ่อนะ ตากล้องตวยไปผ่อ แน่ออก มันมีใครครับ ตรงมาเลย ตากล้องตวยมาเลยครับ
โอ้ แสบ โอ้ เฮ้ย
ควายไปได้หรอ ควาย ด้วยความเป็นห่วง เดี๋ยวผ่อ เออ เตะเว้ย อันนี้เรื่องจริง อันนี้เรื่องจริง เดี๋ยว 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 อยู่เฉย ปวดท้องแกนไปเล่น เดี๋ยว เอาช้อนมาเลย ให้ควักแก่นต๋าออกมาล้าง นี่มันบ่หมดตรงไหน เอาช้อนมา เอาช้อนควักแก่นต๋าออกมา
ควัก ไป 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 เต็ม
ตำคนเดียวนะครับเนอะ สะเด็นใส่คนเดียวเนอะ เอฟซีจะไปดราม่านะ ไอ้เสมแกล้งลุงชัย ลุงชัย ใจ้เนอะ แต่ผมก็แนะนำดีตวยว่า เอาช้อนควักออกมาก่อน แล้วเอามาล้างใส่สไลด์ใส่สบู่เนาะ เดี๋ยวก่อนเสียทรงนิดหน่อย ครับผมมา ตอนนี้ผมจะเปลี่ยนมือตำแล้วนะครับ ลุงชัยบ่ไหวละ ตำคนเดียว สะเด็นใส่คนเดียว ใส่กะปิลงไปนะครับ เพื่อที่เฮาจะได้ตำง่ายนะครับเนอะ ครับ พริกมันจะบ่สะเด็นนะครับ ถ้าเฮาใส่กะปินะครับ มันจะเหนียวนะครับ